สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Awesome Corner กันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับหนังสือ Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น หนังสือเขียนโดยคุณ James Clear นะครับ โดยในเนื้อหาวันนี้นะครับ เราจะมาขึ้นกฎข้อที่ 4 ซึ่งในกฎข้อที่ 4 นี้นะครับ มีหัวข้อว่ากฎข้อที่ 4 การทำให้น่าพึงพอใจ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังเนื้อหาจากหนังสือ Atomic Habits กันได้เลยครับ กฎข้อที่ 4 การทำให้น่าพึงพอใจ กฎสูงสุดแห่งการเปลี่ยนพฤติกรรม ในช่วงปลายศตวรรษ 1990 สตีเฟน ลูบี้ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข ได้ละทิ้งบ้านเกิดที่เมืองโอมาฮา รัฐเนแบรสกา และซื้อตั๋วเดินทางเที่ยวเดียวไปยังเมืองการาจีประเทศปากีสถาน การาจีเป็นหนึ่งในเมืองที่ประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลก ในปี 1998 มีประชากรกว่า 9 ล้านคนเรียกที่นี่ว่าบ้าน การาจีเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของปากีสถาน และเป็นศูนย์รวมการคมนาคมขนส่ง ด้วยการมีสนามบินและท่าเรือที่คึกคัก ซึ่งมีผู้มาใช้บริการมากที่สุดในภูมิภาคนี้ ในย่านธุรกิจของเมือง คุณจะได้พบสิ่งอำนวยความสะดวกระดับมาตรฐาน และถนนหนทางอันจอแจ อย่างไรก็ดี การาจียังเป็นหนึ่งในเมืองที่ไม่น่าอยู่ที่สุดในโลกเช่นกัน กว่า 60% ของประชากรในการาจี อาศัยอยู่ตามพื้นที่สาธารณะ และย่านชุมชนสลัม ในชุมชนแออัดเต็มไปด้วยบ้านที่สร้างอย่างลวกๆ ด้วยกระดาษแข็งเก่าๆ ผสมก้อนถ่านหินที่ใช้โรยถนน และเศษวัสดุเหลือใช้ที่ถูกทิ้งอื่นๆ ที่นี่ไม่มีระบบกำจัดขยะ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภค ในยามแล้ง ท้องถนนจะเต็มไปด้วยฝุ่นละอองและขยะเกลื่อนกลาด ในยามฝนตก ถนนจะกลายเป็นหลุมโคลนที่เต็มไปด้วยน้ำเน่า กองทัพยุงชุกชุมในแหล่งน้ำเน่า และเด็กๆก็เล่นกันท่ามกลางกองขยะ ภาวะไม่ถูกสุขลักษณะเช่นนี้นำไปสู่การแพร่ระบาดของเชื้อโรคและโรคต่างๆ แหล่งน้ำเน่าเสียเป็นสาเหตุการแพร่ระบาดของภาวะท้องร่วง คลื่นไส้อาเจียน และปวดท้อง เด็กเกือบ1 ใน 3 อยู่ในภาวะทุพโภชนาการ อีกทั้งยังอยู่รวมกันอย่างแออัดในพื้นที่เล็กๆเช่นนี้ การติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียก็แพร่ไปอย่างรวดเร็ว ปัญหาเหล่านี้เป็นวิกฤตสุขภาพที่นำสตีเฟน ลูบี้เดินทางมายังประเทศปากีสถาน ลูบี้และทีมของเขาตระหนักดีว่าในสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขลักษณะ พฤติกรรมง่ายๆอย่างการล้างมือจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพของคนในชุมชนได้ แต่พวกเขากลับพบว่าชาวบ้านหลายคนให้ความสำคัญกับการล้างมืออยู่แล้ว ทั้งๆที่รู้เรื่องนี้กันอยู่แล้ว ถึงกระนั้นหลายคนก็ยังล้างมือแบบลวกๆ บางคนแค่เอาน้ำผ่านมือ บางคนล้างมือข้างเดียว หลายคนลืมไปเสียเฉยๆว่าต้องล้างมือก่อนทำอาหาร ทุกคนต่างพูดว่าการล้างมือนั้นสำคัญ แต่น้อยคนนักที่จะทำให้เป็นนิสัย ปัญหาไม่ใช่ความรู้ แต่คือการกระทำอย่างต่อเนื่อง จนเมื่อลูบี้และทีมงานได้ร่วมมือกับบริษัท Procter and Gamble มอบสบู่ยี่ห้อ Safeguard ให้ชาวบ้านใช้ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว การใช้สบู่ Safeguard ให้ความรู้สึกที่ดีกว่าสบู่ก้อนทั่วไปอย่างมาก ในปากีสถาน สบู่ Safeguard ถือเป็นสบู่ชั้นดี ลูบี้กล่าว ผู้เข้าร่วมการทดลองรู้สึกชื่นชอบสบู่นี้มาก ฟองสบู่มีฟองเยอะมาก จนทุกคนถูสบู่จนมือเต็มไปด้วยฟอง ทั้งยังมีกลิ่นหอม ทำให้การล้างมือกลายเป็นความรื่นรมย์ขึ้นมาในทันที ผมเล็งเห็นเป้าหมายของการรณรงค์การล้างมือ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนพฤติกรรม แต่เป็นการปรับนิสัยครับ ลูบี้กล่าว ทีมการตลาดของ Procter and Gamble เล่าถึงความพยายามที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีในการล้างมือว่า มันกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะ ถ้าคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่กระตุ้นให้เขารู้สึกดีมากๆ เช่น รสชาติของมิ้นท์ในยาสีฟัน ซึ่งง่ายกว่าการใช้ไหมขัดฟันที่ไม่ได้ทำให้เกิดปฏิกิริยาความรู้สึกได้ดีเท่า ภายในไม่กี่เดือน ไม่กี่วัน นักวิจัยเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสุขภาพเด็กในชุมชน อาการท้องร่วงลดลง 52% ภาวะปอดบวมลดลง 48% และโรคผุพอง ซึ่งเป็นโรคผิวหนังจากการติดเชื้อแบคทีเรียนั้น ก็ลดลงถึง 35% เช่นกัน ผลที่เกิดขึ้นในระยะยาวก็ดีเช่นกัน เรากลับไปเยี่ยมครัวเรือนในการาจีหลังจากผ่านไป 6 ปี มากกว่า 95% ของครัวเรือนที่ได้รับการแจกสบู่ฟรี และได้รับการกระตุ้นให้ล้างมือด้วยสบู่นั้น มีอ่างล้างมือพร้อมสบู่วางไว้พร้อมใช้เมื่อทีมงานของเราไปถึง เราไม่ได้ให้สบู่แก่กลุ่มตัวอย่างมานานกว่า 5 ปีแล้ว แต่ในระยะเวลาที่ได้กำหนดการทดลองนั้น พวกเขาล้างมือจนคุ้นชินและกลายเป็นนิสัยไปแล้ว นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนและได้ผลของกฎข้อที่ 4 และกฎข้อสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั่นก็คือ การทำให้น่าพึงพอใจ คนเรามักจะทำพฤติกรรมซ้ำๆอีก ถ้าพฤติกรรมนั้นน่าพึงพอใจ ซึ่งเป็นเรื่องสมเหตุสมผล ความรู้สึกพึงพอใจแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างการล้างมือด้วยสบู่ที่มีกลิ่นหอมและฟองฟูฟ่อง เป็นสัญญาณส่งไปยังสมองว่า นี่ทำให้เรารู้สึกดีจัง ครั้งหน้าทำแบบนี้อีกนะ ความพึงพอใจสอนสมองให้เรียนรู้ว่า พฤติกรรมเช่นนี้มีคุณค่าควรจดจำเอาไว้และกระทำซ้ำอีก มาฟังเรื่องราวของหมากฝรั่งกันบ้างครับ หมากฝรั่งถูกผลิตขึ้นมาขายเป็นธุรกิจตลอดช่วงทศวรรษ 1800 จนกระทั่งบริษัทริกสลีย์เปิดตัวสินค้าหมากฝรั่งในปี 1891 และทำให้การเคี้ยวหมากฝรั่งกลายเป็นที่นิยมไปทั่วโลก ก่อนหน้านี้หมากฝรั่งผลิตจากยางเหนียวให้ความรู้สึกหนึบหนับก็จริง แต่รสชาติไม่อร่อย บริษัทริกสลีย์ได้ปฏิวัติอุตสาหกรรมนี้ โดยการเติมรสชาติของสเปียร์มินต์และรสผลไม้ ซึ่งทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีรสชาติหลากหลายและเคี้ยวสนุก จากนั้นพวกเขาก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นไปอีกขั้น และเริ่มผลักดันให้หมากฝรั่งเป็นตัวช่วยทำความสะอาดช่องปาก โดยอาศัยโฆษณาสื่อให้ผู้บริโภครับรู้ว่าหมากฝรั่งนั้นสามารถมีรสชาติที่สดชื่นได้ ทั้งรสชาติและความรู้สึกสะอาดปาก เป็นการเสริมแรงที่ผู้ซื้อได้รับแบบทันทีทันใด ทำให้เกิดความพึงพอใจในตัวของสินค้า อัตราการบริโภคหมากฝรั่งพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วปานจรวด และริกสลีย์ก็กลายเป็นบริษัทผลิตหมากฝรั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยาสีฟันก็มีวงจรคล้ายๆกัน ผู้ผลิตประสบความสำเร็จอย่างสูงเมื่อเติมรสชาติของสเปียร์มินต์ เปปเปอร์มินต์ และซินนามอนลงไปในผลิตภัณฑ์ รสชาติเหล่านี้ไม่ได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของยาสีฟัน มันแค่ช่วยให้รู้สึกว่าปากสะอาด และทำให้การแปรงฟันรู้สึกดีมากขึ้น ภรรยาผมถึงเลิกใช้ยาสีฟันยี่ห้อเซนโซไดน์เพราะไม่ชอบความรู้สึกหลังใช้ แล้วเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อที่มีรสมิ้นท์มากกว่า ซึ่งเธอใช้แล้วพอใจกว่า ในทางตรงกันข้าม ถ้าประสบการณ์ใดๆไม่น่าพอใจ แทบจะไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะกลับไปทำอย่างนั้นอีก ในงานวิจัยของผมมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีญาติพี่น้องหลงตัวเอง และทำให้เธอรู้สึกรำคาญอย่างมาก เธอพยายามใช้เวลาให้น้อยลงกับคนอีโก้จัดเช่นนี้ ด้วยการทำตัวเธอเองให้เฉยชาและน่าเบื่อเข้าไว้ เท่าที่จะทำได้ ไม่นานเขาก็เริ่มเลี่ยงที่จะเจอเธอ เพราะรู้สึกว่าเธอไม่น่าสนใจอีกต่อไป เรื่องราวทำนองนี้เป็นหลักฐานสนับสนุนกฎสูงสุดแห่งการเปลี่ยนพฤติกรรม พฤติกรรมใดๆที่ทำแล้วได้รับรางวัล ก็จะเกิดการทำพฤติกรรมนั้นซ้ำอีก พฤติกรรมใดที่ทำแล้วให้โทษ จะถูกหลีกเลี่ยง คนเราเรียนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำในอนาคต จากการกระทำที่เราได้รับรางวัลหรือได้รับโทษในอดีต ความรู้สึกในทางบวกช่วยบ่มเพาะนิสัย ส่วนความรู้สึกในทางลบจะช่วยทำลายนิสัย กฎ 3 ข้อแรกของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันได้แก่ 1. ทำให้เห็นชัดเจน 2. ทำให้น่าดึงดูด และ 3. ทำให้เป็นเรื่องง่าย เป็นกฎที่ช่วยเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราแสดงพฤติกรรมอันพึงประสงค์ในปัจจุบัน ส่วนกฎข้อที่ 4 ของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคือทำให้น่าพึงพอใจ เป็นกฎที่จะช่วยเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราได้แสดงพฤติกรรมนั้นซ้ำๆต่อไปในอนาคต ซึ่งเป็นการทำให้วงจรพฤติกรรมอันพึงประสงค์นี้เกิดขึ้นได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ความลับมีอยู่ว่า เราไม่ได้กำลังค้นหาความพึงพอใจแบบไหนก็ได้ แต่เรากำลังหาความพึงพอใจที่สามารถเกิดขึ้นได้ทันทีต่างหากล่ะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อยู่รับฟังกันจนจบ ถ้าหากชื่นชอบเนื้อหาเหล่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awesome Corner กันต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ เพราะมุมนี้คือมุมที่สุดยอดสำหรับคุณเสมอ สวัสดีครับ